สวัสดีครับทุกคนวิชาศิลปะวันนี้เราจะเรียนเรื่องแสงและเงา เราจะทำการแรเงากันนะครับ ดูซิว่าจะทำอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ไปกันเลย เริ่มแรกเราจะร่างรูปแจกันก่อนนะครับ เป็นแจกัน2ใบ มีใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กนะครับ แนะนำให้เราทำรูปแจกันให้ใหญ่ๆเต็มกระดาษเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายเวลาที่เราจะระบายแรเงาลงไปนะครับ รูปแจกันนั้นแล้วแต่ของเราเลยนะครับ ว่าเราจะทำเป็นรูปแจกันแบบใดนะครับ แจกันอาจจะทำตามจินตนาการของเราก็ได้นะครับ ส่วนการแรเงานั้นจะใช้ดินสอ EE หรือดินสอ 2B นะครับ หรือดินสอที่เรามีก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นดินสอ EE หรือ 2B นะครับ หรือดินสอที่มีสีดำเข้มๆนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนได้นะครับ ต่อไปเป็นการกำหนดแสงนะครับ แล้วก็เงา เงาของเราจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ แสงของเราจะอยู่ฝั่งไหน เงากับแสงจะอยู่ตรงข้ามกันเสมอนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ยางลบในการเกลี่ยแสงเงา ให้เกิดเป็นแสงแล้วก็มีมิติมากขึ้น ดังนั้นแนะนำให้ใช้กระดาษรองมือด้วยนะครับ ผลงานของเราจะได้ไม่เลอะนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักเข้มลงไปนะครับ เกลี่ยดินสอให้เกิดเป็นน้ำหนักเข้มมากขึ้น เพิ่มน้ำหนักของเงามากขึ้นนะครับ เพิ่มน้ำหนักลงไปนะครับ ตรงที่มันเป็นเงานะครับ ภาพของเราจะได้ดูนูน แล้วก็มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ จากนั้นเพิ่มน้ำหนักเข้มลงไปอีกนะครับ เพื่อจะให้ภาพของเรานี้เกิดมิติมากขึ้น ดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ให้เราใส่เงาตกกระทบด้วยนะครับ ที่อยู่ข้างล่างวัตถุ จากนั้นใส่เงาข้างหลังวัตถุด้วยนะครับ เป็นเงาพื้นหลัง เพื่อที่รูปของเรานั้นหรือวัตถุของเรานั้นจะได้ดูชัดเจนมากขึ้น มีความคมชัด แล้วก็เป็นภาพที่มีความมิติมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ภาพของเราดูสวยงามมากขึ้นนะครับ นี่แหละครับคือการแรเงาแสงเงาของเราวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการระบายแรเงาการกำหนดทิศทางของแสงและเงานะครับ ลองพวกเรากลับไปฝึกกันดูนะครับ ฝึกบ่อยๆ เราจะได้ชำนาญเราฝึกฝนบ่อยๆ เราจะได้วาดสวยๆ ระบายสวยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการระบายแสงเงานะครับ หรือการแรเงา แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้เรียนวิชาศิลปะนะครับ สวัสดีครับ